อ่ะพี่น้องเคยพาไปเบิงรังนกเขา นาน แม่เขาบินออกไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับมีไข่ มีลูกอ่อน พี่น้อง โอ้ย มีลูกน้อยแล้วพี่น้องมีลูกน้อยแล้ว นั่นเห็นวะ นี่กำเนิดชีวิตใหม่มีสองตัวพี่น้อง มี ลูกนกเขาน้อย นี่ครับ อยู่ไข่น้องน้ำนี่แหละครับ โอ้ยเป็นตาหักเลยครับเป็นตาหักแท้ นกเขาน้อยๆ เอาให้เขาอยู่นี่แหละครับสัน